อันประเสริฐฐานะอันเลิศ ที่จะพัฒนาตนไปสู่ความสะอาดบริสุทธิ์ได้นั้น มีอยู่ในชาติของความเป็นมนุษย์ เราเคยฟังท่านพระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์ใหญ่พูดเสมอๆแม้แต่เหล่าเทพเทวดาก็ยอมกราบไหว้บุคคลผู้มีศีล บุคคลผู้มีอินทรีย์อันสงบระงับ บุคคลผู้รู้จักทำบุญ บุคคลผู้มีพรหมจรรย์อันประเสริฐอยู่เบื้องหน้า นั่นหมายถึงคนอย่างเราเนี่ย ที่จะพัฒนาจากปุถุชนคนกิเลสหนาคนมืดคนบอด จนกระทั่งตั้งมั่น มีศีลมีธรรมเป็นคนมีเหตุมีผล จากคนหยาบช้าลามก ให้เป็นกัลยาณปุถุชน ปุถุชนคนดี สู่ความเป็นพระอริยเจ้า จากโสดาบันจนถึงพระอรหันต์ เพราะในจิตดวงนี้มันอัศจรรย์และมันก็มีค่าที่สุด มันมีทุกอย่างในนี้ สวรรค์ก็อยู่ในอกนรกก็อยู่ในใจ นิพพานไม่ใกล้ไม่ไกลหายใจก็ได้ยิน มันอยู่ในนี้จริงๆไม่ใช่พูดเล่นเลย พุทธะนับหมื่นอยู่ที่ใจ เวลาร้าย เขาก็เรียกว่าคนใจร้าย เห็นไหม โหดเขาบอกว่าใจโหดเหี้ยมใจดำอำมหิต อยู่ในใจนี้ เวลาที่ดีที่งาม โอ้ย คนนั้นเขาใจดี ใจบุญใจกุศลมีจิตเมตตา นี่ เขาพูดเรื่องใจกัน ไม่ได้พูดถึงหน้าตาอะไร ใจสงบร่มเย็น ท่านคนนั้น โยมคนนั้น พระคุณเจ้ารูปนั้น ท่านปล่อยท่านวางไม่ยึดไม่ติดจิตใจท่านสะอาดมาก จะตกนรกนี่ก็ใจตกก่อน จะเป็นเปรตก็ใจเป็น อสุรกายสัตว์เดรัจฉานก็ใจนี่แหละ จะเป็นเทพเทวดาเป็นพระเป็นเจ้าโสดาบันสกิทาอนาคาอรหันต์ก็จิตดวงนี้ และมันอยู่ที่เราจริงๆ พุทธศาสนาจึงสอนเรื่องเหตุเรื่องปัจจัย เพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี สร้างเหตุอย่างไรผลก็อย่างนั้น พระเจ้าไม่เกี่ยว พระพรหมไม่เกี่ยว เราอยากเป็นอย่างไรก็สร้างเหตุอย่างนั้น อย่างวันนี้ญาติโยมมาสร้างเหตุ เราอยากได้บุญ ก็มาสร้างเหตุที่เป็นบุญ เราอยากได้ความสุข ก็มาสร้างเหตุที่จะมันเกิดความสุข